กลัวเขากลัวเรา ใช่ไหม
ทำไมดู
หืม อ่าไหนลองเดินดิ หนูกลัวไหม ป๊าป๊าอยู่ใกล้ๆไม่กลัวไม่กลัวนี่น้องกลัวเราเห็นไหม ตาร้องเขากลัวน่ะ เฮ้ยเฮ้ย ป้าวิ่งไป ตาวิ่งไปลูก ตาวิ่งไปลูก เฮ้ยมันมาแล้วนี่เปิดประตูนี่เปิดประตู มันเร็วเร็ววิ่งไป โอ้เร็วเร็ว เฮ้ยมันกลับมา เฮ้ย เฮ้ยมันจะ